สวัสดีครับ พบกับ LoYuch นะครับ วันนี้เรามาเปิดกันอีกแล้วกับ VMax ไคลแมกซ์ นะครับ วันนี้มาเปิดกันอีกรอบหนึ่ง โอเคกล่อง ก็รวมเป็นกับเมื่อวานเป็นกล่องที่2นะครับ มาวันนี้จะได้อะไรมาเพิ่มอีกไหมอ่ะแกะยากกันโอเค ทำไมเราไม่ใช้คัตเตอร์ เรายังตามล่าหามุเกนเหมือนเดิมนะ มุเกนขอมุเกนทีเถอะ โอเครอบนี้เรามาสับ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 บ้างเดียว ก็ตามเดิมเหมือนเดิมก็ V โปเกมอน V ประมาณ6 ถึง 7ตัว ก็น่าจะ6น่าจะ6แหละ6แล้วก็ double R 3ไอ้5 ถึง 6 4ไม่ใช่6 ถึง 7 5 ถึง 6ตัวแล้วก็ triple R ก็ V Max ก็น่าจะ3ตัว โอเค เราเปิดดูเอ้ยลูกโป่งของดีของดีของดี จุนเป็นตะเอ้ยเวลาฟิเตอร์ มานี่เบ่งกล้ามไหม เรามาออกกำลังกายกันเถอะโค้ชซ้อนทุ่มมาทุ่มกันเถอะ นี่ใบแรกเลย สองแรกก็ออกมาแล้ว เนี่ยครับสองนี้แบบผมว่าบล็อกเนี้ย คนหาของคนเล่นใหม่คุ้มนะเพราะว่ามันมีลูกโป่งอะไรพวกนี้ด้วย เนี่ยคางหิมะก็มาอูลาโอจู่โจม เนี่ยมาวิบไม่ มาวิบน่ารัก อูลาโอสนะครับจู่โจมต่อเนื่อง ผมว่าแบบของใช้มันเยอะดีอะครับมันน่า เปิดอะ น่าเปิดมากแล้วก็มีแบบให้ของให้สะสมด้วย เอ้ยดาคุมะเพิ่งเคยเห็น เดี๋ยววันนึงผมเลื่อนของก่อน ผมรู้สึกว่าหลุดจอไปนิดนึง เนี่ยเสียงแต่เสียงสะท้อนผมว่ามันก็มีเอ้ยนี่ทางฝั่งของอาเซโรล่า คิงดรา คือแบบ มันรีของใช้แบบบล็อกเก่าๆอะครับที่แบบเราต้องไปหาแต่มันไม่มีเครื่องหอมแค่นั้นเองเครื่องหอมมันอยู่บล็อก ไอ้ปกมังกรตึกอะผมก็อันนั้นต้องไปหาจากมังกรตึกเอาแทททู หอคอยเนี่ยหอคอยแห่งความมืดอะไรก็มีหมดเลยอะไรคอซ่ามาอีกแล้ว เมื่อวานก็ได้มาวันนี้ก็มาอีก ผมอยากได้แบ็กกี้บ้างนะวีดามะเนี่ยเทอร์โบแพดก็มากลับมาอะไรเงี้ย ทวินเอเนจีแล้วถึงอันนี้มาเยอะแล้วนะ อีออฟ อีวังโก คือแบบ มีทั้งผ้าคลุมยอดทนด้วยนะแบบดีมากเลยแต่ผมยังไม่ได้เลย บูสเตอร์ คามาเนโล เดี๋ยวโอเค จะว่าไปผมยัง แต่เมื่อวานผมยังไม่ได้นี่เลยนะ ไอ้นักผจญภัยอ่ะอันใหม่อ่ะการ์ดใหม่อ่ะ เมซอนลิลูนะ บาจาโมโอเคออร่าเฮ้ยออร่าเอเนจีแบบนี้ นักผจญภัยผมยังไม่ได้เลยนะนักผจญภัยที่แบบเอา โปเกมอน V 3ใบขึ้นมืออะ แล้วว่าไปผมยังไม่ได้เลยนะมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ นางงานอีวังโก้คมไฟ ไมลี่ อเมริกา จี้มืออีกแล้วดีใจดีใจดีใจ เอ้ยวางผิดวางผิด เนี่ยครูสแกปเปอร์ก็กลับมาแบบดีดีดีของดี ดันดีก็มาอะไรอย่างเงี้ยแบบผมว่า มันดีมากเลย คือแทนที่แบบบล็อกแบบบล็อกเก่าๆที่พวกเราหาของกันไม่ได้แล้วที่ไม่อยากเปิดกันแล้วมาเปิดบล็อกเนี้ยไอ้เนี่ยคิคุคาซุมะที่แบบที่หากันเนี่ยความสามารถเอาไป10วาง10 damage นะ ไปวางตัวไหนก็ได้อย่างเงี้ยก็กลับมา Energy High ก็มา อ้ายไม่เอานะผมไม่อยากได้ใบนี้เลยอะอเมริกาใบเนี้ย <laughs> เศร้า โอ้ร้องไห้เลยอะ ผมอยากได้เนี่ยมากกว่า ผมอยากได้มุกเกนอะ นี่ไงมุกเกนมาจริงด้วย มุกเกนคอแบทมาก็ได้ไม่ใช่อเมริกาสิ โอเค เนี่ยสวิงก็กลับมาผมว่ามันบล็อกที่ดีมากเลย สำหรับคนที่จะเริ่มต้น เนี่ยคิตตันหมอกป่าช้าโบราณอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ออปตันออปตันอะไรก็มาแบบ มอสโนอะไรอย่างเงี้ยมาหมดเลย เป็นอะไรที่แบบ อย่างเงี้ย แล้วก็จาริดูตันอะไรอย่างเงี้ยแบบคนที่แบบของใช้สำคัญสำคัญอะมาทุกอย่างเลยเนี่ยพีโอนี่อะไรเงี้ยพีโอนี่ที่เอามา เซคอมพีโอนี่ที่แบบคนส่วนใหญ่หาไว้เล่นกับเด็กมิวก็มาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแบบ มันเป็นบล็อกหน้าเปิด สำหรับ บล็อกหน้าเปิดบล็อกหนึ่งเลยนะ แต่เราคนที่เอ้ยนี่ไง โมโคโค่แบบ art ใหม่นะครับโมโคโค่ art ใหม่ นี่ไงการค้นพบของนักผจญภัยอันเนี้ยใบนี้แหละครับที่ผมพูดถึง หายากอยู่นะ ยูริ รุ่น SR แล้วแหละ ผมจะร้องไห้แล้วได้เอาเมื่อก่อนSR จริงด้วยมาแล้ว SR พร้อมกับ character rare 3-4 ใบครับ จัดนะครับได้จัด นี่ character rare 4 ใบ ก็อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมีถังน้ำเนี่ยถังน้ำอะไรอย่างเงี้ย ดีหมดเลย ผมว่าแบบ เฮ้ย รอบนี้ดีผมว่ารอบนี้ญี่ปุ่นทำดีมากเลย ต่อไปก็บล็อกใหม่ก็ของน่าเล่นเยอะ เนี่ยพลังงานโจครั้งเดียวมาพลังงานมาครบทุกเกือบทุกแบบเลยนะ ไม่ต้องไปหาของเก่าเลย เนี่ยยูกิ ขอบคุณ ก็ผมว่าเนี่ย อย่างเนี้ย ไอ้ผมไม่ได้แยกอันนี้นี่หว่า เนี่ยอันเนี้ยโปเกมอน V ก็จะมาประมาณ อันนี้ VMax ผมว่า VMax ออก3ก็น่าจะเป็น VMax เนี่ย10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาทำไมรอบนี้9ใบอ่ะ4 5 6 7 8 9อ๋อ อย่าบอกนะว่าของไทย character rare กินที่ อันนึงนะผมขอนับ หรือผมเบลอวันหนึ่ง นี่ไงผ้าคลุมยอดทนก็มาอย่างเงี้ย ผมว่ามันคุ้มมากเลยในการเปิด อันนี้ผมแยกไปก่อนของดี หรือผมเปิดเพลิน อ๋อโอเค rate ไทยถ้าเกิด rate ไทย ถ้าเกิด character rare ออกมา4จะกินที่ V ไปตัวหนึ่ง โอเคครับ V ผมมีรอบนี้ผมมี V ผมเหลือ V 5ตัว โอเค V 5ตัว V Max 3โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม